สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ที่เคารพ พบกับผมผู้พัน สัปเหร่อขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบทความทางศีลธรรมและ วัฒนธรรมซึ่งเผยแผ่โดยกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารเรือ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอเรื่อง เงินกับงู ท่านผู้ฟังครับ เมื่อพูดถึงเงินกับงูคนทั่วไปจะเกิดความรู้สึกแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด กล่าวคือเมื่อพูดถึงเงิน ใจจะพองโตเกิดความอยากได้อยากครอบครองขึ้นมาทันที เพราะเห็นว่าเงินเป็นแก้วสารพัดนึก บันดาลให้ได้ในสิ่งที่ตนปรารถนา ในขณะที่เมื่อพูดถึงงูจะเกิดอาการขนลุกขนพองเกลียดกลัว อยากหลีกหนีให้ไกล เพราะกลัวในพิษร้ายหรือไม่ก็เพราะความขยะแขยง สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จพร้อมกับพระอานนท์ผ่านไปยังที่นาแห่งหนึ่งในเวลาเช้าตรู่ ทอดพระเนตรเห็นถุงเงินใบหนึ่งที่พวกโจรทำหล่นไว้ จึงทรงชี้ไปที่ถุงเงินดังกล่าวพร้อมตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์เธอจงดูนี่คืองูพิษ เหตุที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกเงินว่าเป็นงูพิษนั้น ก็เพราะแม้เงินจะเป็นสิ่งอำนวยปัจจัยและประโยชน์อื่นๆแก่มนุษย์ ช่วยให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข แต่ในขณะเดียวกัน ก็อาจนำโทษภัยมาสู่มนุษย์ได้ หากไม่ปฏิบัติดีต่อเงินอย่างน้อยสองเรื่องคือ 1. เรื่องการแสวงหา เมื่อมนุษย์ถูกความโลภครอบงำ จนไม่คำนึงถึงผิดชอบชั่วดีก็จะทำทุกอย่าง ได้เพื่อเงิน แม้จะต้องทุจริตคดโกง เข็นฆ่าผู้อื่น หรือแม้แต่ทำลายวงตระกูลของตนเอง สุดท้ายก็ต้องประสบกับความทุกข์เดือดร้อนต่างๆ ดังที่เป็นข่าวอยู่เนืองๆ 2. เรื่องการใช้สอย เมื่อได้เงินมาแล้ว แม้จะโดยสุจริตก็ตามหากนำไปใช้ในทางที่ผิด หรือใช้ทำความชั่ว ก็ไม่พ้นก่อทุกข์ให้กับตนเองก่อความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น แม้กระทั่งทำลาย ความมั่นคงของชาติเป็นต้น เงินก็กลายเป็นของให้โทษ เหมือนงูพิษที่คอยฉกกัดให้ได้รับอันตรายอยู่นั่นเอง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ มนุษย์เรานั้นยังมีความจำเป็นต้องหาเงิน ต้องใช้เงินในการดำรงชีพ แต่ต้องรู้จักระมัดระวังอย่างน้อยก็ในสองเรื่องข้างต้น หาไม่แล้ว เงินก็จะกลายเป็นงู ดังที่พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบไว้นั่นแหละ ผมผู้พันสัปเหร่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้กับคนที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ